คุณรู้ไหมว่าเมืองไทยก็โดนคำนั้นเหมือนกัน ไปเที่ยวกับไปอยู่ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเว้ย นึกออกใช่ป่ะ เพราะว่าคุณไปเที่ยวอะครับ คุณไปจับจ่ายใช้สอยอะ วันที่คุณไปอยู่คุณไปอยู่ เอาง่ายๆ เราไปทำงานนะครับ เขาจ่ายตังค์ให้เรา เราไปเที่ยวเราจ่ายตังค์ให้เขา ทรีตเขาทรีตเราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ต่อให้เป็นต่างชาติมาอยู่เมืองไทยก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็การไปเที่ยวมันมันคือมันคือโอกาสพิเศษอะเราไม่ได้เราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ เราไม่ได้กินโอมาคาเสะกันทุกวันเนาะใช่ไหมครับ ห้าวันติดก็ตายแล้วหมด <laughs> ใช่ป่ะ มันก็ต้องมีวิธีการอยู่ที่มันแตกต่างออกไปครับ เหมือนกันเราอยู่เมืองไทยก็เป็นคือว่าต่างชาติที่มาเที่ยวก็เจอประสบการณ์แบบหนึ่ง มาอยู่จริงๆอ่ะก็เจอประสบการณ์อีกแบบหนึ่งพอเขาอยู่เขาก็ต้องมีเรื่องแบบเขาต้องตั้งคำถามสาธารณูปโภค สวัสดิการสังคม ความปลอดภัยในชีวิตเจ้าหน้าที่ราชการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาไม่ต้องเกี่ยวข้องในวันที่เขามาเที่ยวถูกปะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ จะบอกว่าไม่สนุกไหมมันแล้วแต่ถ้าเราเอาความคาดหวังแบบที่จะมาเที่ยวอ่ะมันไม่เหมือนอยู่แล้ว แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะมาอยู่อะครับ อันนั้นค่อยถามตัวเองอีกที ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางคนเขาเขาก็มี struggle กับปัญหาแบบนี้จริง ๆ ก็คือแบบแค่เมืองมันไม่เหมาะกับเราหรือเราไม่เหมาะกับเมืองแค่นั้นเอง อืมไม่ใช่ความผิดใคร